สวัสดีครับ สุรไกร light and sound ครับ วันนี้จะมาทำตู้ rack ใส่ตู้มอนิเตอร์นะครับ ของ นี่นะครับ10 นิ้วนะครับตู้10 นิ้วนะครับ กล่องพอดีว่าทำไว้นานแล้วครับ แต่ไม่ได้ใช้ก็เลย เอามา ตัด ทำตู้ทำกล่อง rack ใส่ตู้มอนิเตอร์เลยนะครับ เพื่อไว้วางไว้ หน้าเวทีครับกันกระทงกระแทกนะครับ แล้วก็จัดเก็บง่ายนะครับ เพราะว่า เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เวลาจะเก็บขึ้นรถอย่างเงี้ยครับ ก็จะง่าย ต่างกับทรงกลมทรงกลมนี่ จะเปิดพื้นที่หน่อยนะครับ แต่ถ้าทรงสี่เหลี่ยมก็จะจัดเข้ารูปได้ง่ายนะครับ ครับมาดูกันครับ ตู้ rack ใส่ตู้มอนิเตอร์นะครับ rack ใส่มอนิเตอร์ครับ นี่ผมก็ตัดไปแล้วหลายเหลี่ยมแล้วนะครับ ครับมันเป็นกล่องที่ยาวก็เลยผ่านะครับนี่ได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ได้2 ใบพอดีนะครับ นี่ครับ ดูไซส์ตู้ ครับ ตู้ใบนี้นะครับรวมลูกยางแล้วนะครับ ปึ๊บนี่ลูกยางนี่นะครับก็49 เซนครับรวมลูกยางนะครับ รวมตีนยางนี่นะครับนี่นะครับ49นะครับ49ฝั่งนี้นะครับ49เป๊ะเลยครับอันนี้ฟิตครับดูฝั่งนี้ นี่ก็50 49ครับนี่ฝั่งนี้จะเหลือ จะระยะห่างที่ห่างประมาณเซนหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นตู้จะต้องวางฝั่งนี้ครับ50อันนี้49ฝั่งนี้จะฟิตเข้าไม่ได้ต้องฝั่งนี้ครับ ตู้จะวางอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ พอดีเลยนะครับ เพราะว่ากล่องนี้ ผม ทำไม่นานแล้วแต่ทำทิ้งไว้เฉยไม่ได้ใช้อะไรนะครับ วันนี้มาวัดใส่ตู้ตัวนี้พอดีเลยนะครับ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็มาปิดฝาแล้วก็ อาจจะสูงกว่าหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ได้เลยใส่นี้ สูงหน่อยก็มีผลอยู่ครับจริงๆก็น่าจะตัดออกประมาณนี้ ครับตัดออกหน่อย นี่นะครับเพื่อที่จะ ลดพื้นที่นะครับ ครับ เนื่องจากว่ามัน ผมมองว่ามันสูงไปนะครับ คือ ลักษณะมันอย่างนี้นะครับไอ้เนี่ยมันสูงไปนะครับ มันจะเปลืองพื้นที่ ผมก็เลยตัดออกอีกนิ้วครึ่งนะครับ ให้มันต่ำลงมาครับนิ้วครึ่งจากนี้มานิ้วครึ่งก็นี่คือระยะที่ของกล่องนะครับระยะนี้นะครับ จากนี้มานี่นะครับ เพื่อที่จะ1ลดน้ำหนัก2ลดขนาดลงครับเพื่อให้มันสูงเวลาซ้อนก็จะได้ลดลงอีกนะครับ ก็จะได้ประหยัดเนื้อที่ไปนะครับสำหรับ ทุกคือทำให้มันเล็กลงดี ที่สุดนะครับ มันจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ ครับเดี๋ยวมันก็มาวัดตัดกันครับ ครับ ตัดออกไปนิ้วครึ่งนะครับก็ นี่ครับมันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ เพื่อจะลดความสูงนะครับ ประหยัดพื้นที่ไปอีก3นิ้วนะครับ ความสูงนะครับ2ใบซ้อนกันนี่ประหยัดพื้นที่ไปอีกนะครับ ครับเลยมาตัดอีกใบครับ เรียบร้อยครับสำหรับความสูงต่อไปแล้วก็หาฝามาปิดนะครับ ขัดเรียบร้อยครับ เหลือ ปาด นี่ครับ ปาดเพื่อที่จะ สองกล่องสบาย ทดสอบแล้วครับ พอใช้ได้อยู่ ขนาด ประมาณ อีกใบหนึ่งครับ